จึงเมื่อเราใช้ชีวิตบนโลกนี้ทุกคนต้องการเงินเมื่อเขาอยากจะทำอะไรเขาต้องการเงินจึงหลายคนนะครับผูกมัดในเงินเป็นทาสของเงินเงินไปไหนหลายคนก็ตามหาเงินอยู่แต่ว่าเมื่อเราอยากจะเข้าใจเรื่องด้านเงินเราก็ต้องเข้าใจตามพระคำของพระเจ้าหลายคนเข้าใจผิดเรื่องเกี่ยวกับเงินตามโลกนี้ เงินไม่บริสุทธิ์เงินไม่อาธรรมแต่แล้วแต่คนใช้ยังไงกับเงินแล้วแต่คนใช้นะครับท่าทีแบบไหนในการเงินแต่ผมก็เชื่อว่าเงินนะครับมันสิ่งดีที่บนโลกนี้ส่วนใหญ่นะครับผมสอนพระคำของพระเจ้า4เรื่องเป็นหลักเลยพื้นฐานแรกคือให้ความรอดที่2นะครับรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่3นะครับเราให้เขารู้ว่าเขาเป็นใครในพระเยซูพระองค์สร้างเขายังไงเขาใช้ชีวิตยังไงได้มรดกที่พระองค์ใส่ในชีวิตเขายิ่งใหญ่ขนาดไหนให้เขารู้มั่นใจกับชีวิตของตัวเองเพื่อรู้ว่าสิ่งที่พระองค์ทำไว้เนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตปัจจุบันวันนี้ไม่ใช่ใช้ได้ตอนที่ไปแผ่นดินสวรรค์ใช้ได้ตั้งแต่ที่บนโลกนี้จึงเราก็จะสอนว่าเขาเป็นใครในพระเยซูคริสต์หลังจากเรารู้จัก3ขั้นตอนนี้ที่เป็นพื้นฐานของคริสเตียนจากนั้นไปเราก็สอนขั้นตอนที่4คือเรื่องเงิน เฮ้ยอาจารย์ครับทำไมเราเนี่ยมันสอนเรื่องเงินคริสตจักรที่อื่นเนี่ยไม่ค่อยสอนเรื่องเงินหรืออาชีพหรือไม่สอนเรื่องถวายทรัพย์ไม่สอนเรื่องเกี่ยวกับสิบลดงั้นลองดูสิครับเพราะเรื่องนี้เองประชาชนของพระเจ้าถูกทำลายหลายครั้งมากเพราะไม่มีเงินเขาทำไม่ได้เพราะเขาไม่มีเงินถ้าที่เขากลายเป็นคนขอทานถ้าไม่มีเงินเขาทำไม่ได้มีเงินทำได้แต่สำหรับพระคำของพระเจ้านะครับไม่ใช่บอกว่าอย่างนั้นเราทำได้ทุกอย่างแต่สิ่งที่เราทำได้ทุกอย่างก็จริงแต่เมื่อเราใช้ชีวิตที่บนโลกนี้เมื่อเราสำเร็จสิ่งที่พระองค์ฝากไว้เรานะครับเราต้องใช้เงิน เมื่อเราใช้ชีวิตบนโลกนี้แม้ว่าเขามีการทรงเรียกแบบไหนก็ตามเขาต้องใช้เงินไม่ความว่าเขาต้องมีงานที่สามารถหาเงินมาได้แต่หลายคนคิดว่าเงินไม่บริสุทธิ์เพราะว่าตอนที่เขาทำงานเนี่ย เขาเห็นสิ่งสกปรกของโลกนี้เพราะว่าเขาต้องทำงานด้วยกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะฉะนั้นหลายคนเข้าใจผิดกับเรื่องเงินหรือเรื่องที่ทำงานของตัวเองหรืออาชีพของตัวเองเขาคิดว่าอาชีพเขาไม่บริสุทธิ์แต่ตอนที่ไปนมัสการพระเจ้าเขาบริสุทธิ์ไม่สิ่งที่พระองค์สร้างมาทุกอย่างนะครับบริสุทธิ์ชีวิตคุณก็บริสุทธิ์งานที่คุณทำอยู่ก็บริสุทธิ์เพราะว่าพระองค์สนับสนุนชีวิตคุณผ่านทางงานของคุณเพราะฉะนั้นเรานะครับควรจะแก้ไขความคิดของตัวเองเรื่องเกี่ยวกับเงินและอาชีพของตัวเองลองดูสิครับคนยิวนะครับเชื่อถือหนังสือของโมเสสคือธรรมบัญญัติเดิมตั้งแต่ปฐมกาลถึงเฉลยธรรมบัญญัติอันนี้เป็นหนังสือของโมเสสนะครับจริงๆแล้วพระคำพันธสัญญาเดิมทั้งพันธสัญญาใหม่นะครับพูดถึงเรื่องเงินหลายรอบมากแล้วก็ วิธีการใช้เงินวิธีการหาเงินแล้วก็คุณค่าเงินความหมายเงินความหมายที่ทำงานพระองค์ก็จะแนะนำหลายรอบมากเลย แต่คริสเตียนยอมให้ว่าจะเรื่องเงินที่ทำงานไม่บริสุทธิ์แค่นมัสการพระเจ้าที่โบสถ์เท่านั้นบริสุทธิ์ศิษยาภิบาลเท่านั้นบริสุทธิ์คือหลายคนนะครับมันเข้าใจว่าอย่างนั้นไม่แตกต่างกับศาสนาอื่นแต่พระคำของพระเจ้าพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงทำไมคนยิวที่เชื่อในการใช้เงินความหมายเงินเรื่องอาชีพของตัวเองเขาคิดยังไงทำไมคิดตามพระคำของพระเจ้าแล้วเขาสามารถนำเศรษฐกิจของโลกได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้าเราสำเร็จพันธกิจของพระเจ้าพี่น้องคริสเตียนก็เมื่อใช้ชีวิตบนโลกนี้ต้องการอะไรต้องการเงินครับ เงินไม่ใช่บริสุทธิ์เงินไม่ใช่อาธรรมเงินเนี่ยแล้วแต่คนใช้คนที่รู้ความหมายของเงินงั้นเขาสามารถใช้เงินอย่างถูกต้องได้และเขาสามารถผู้จัดการเงินทองได้เขาสามารถเงินที่เขาได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาสามารถลงที่ที่ถูกต้องได้งั้นผลที่เขาทำมานะครับมันถูกต้องเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราควรจะเปลี่ยนความคิดเรื่องเกี่ยวกับเงินและอาชีพเพื่อพระเจ้าสามารถอวยพรชีวิตพี่น้องคริสเตียนได้อย่างที่พระองค์อวยพรคนยิวนะครับ เงินมันสิ่งที่สำคัญเมื่อเราใช้ชีวิตบนโลกนี้แต่เงินเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเอาไปแผ่นดินสวรรค์ได้เงินนะครับมีคุณค่าไหมใช่มีคุณค่าแต่เราไม่ใช่ทาสของเงินเงินเป็นอุปกรณ์เพื่อที่จะสำเร็จการทรงเรียกของพระเจ้าที่บนโลกนี้